มิตซูคันนี้ใครอยากได้ 234,000 เอาไปเลย
สอบถามได้นะครับ
ที่เหลือขายหมดแล้ว
234,000 นะครับ เฮ้ยคันนี้ก็เหลือเอ้ยคันนี้ก็ยังอยู่ดีพี่
คันนี้ก็ยังอยู่ครับคันนี้อยู่ที่ เท่าไหร่เนาะ
225,000 บาทนะครับ
225,000 บาทเอาไปเลย 30% คุณลูกค้าเชิญทางนี้เลยครับนั่งห้องแอร์กันดีกว่าเรา
<laughs> น้องแอร์เดียว
เดี๋ยวไปกับเจ้านายผมครับบอสใหญ่ผมจะพาไปอยู่รับรองข้อตกลงรับรองข้อเสนอมอเตอร์เอ็กโปเลย เดี๋ยวลองไป
อัดฟางราคาเท่าไหร่ครับอัดฟางก้อนเหลี่ยมนั้นอยู่ประมาณ 190,000
ดูเวลา รถโอเค ราคาโอเค อยากจะได้ เวลาอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวไปกับเจ้านายผมนะครับเชิญคุณลูกค้าเล
อัดฟางก้อนเหลี่ยมอยู่ประมาณ195,000 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
ย สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มารับอะไรครับ ไอ้ยาไม่มี อ๋อมาหาล้อเหรอ
นู่นเลยพี่
ล้อนั่นไง4 รู 100ผมอะ ผมว่าลงได้เลยเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวลองเทียบดูก่อน
ไปจิ้มเลยพี่
จิ้มรูเข้าได้เลย นะ
เครื่องตัดกิ่งไม้ราคาเท่าไหร่ครับอยู่ประมาณ 4,500 นะครับแต่ถ้าวันนี้ยอดถึง
เครื่อง คุณ
300 วิว
สมชายใช่ไหมคุณสมชาย เครื่องตัดกิ่งไม้มีราคานะแต่ถ้าคุณอยากจะสนุกนะคุณดันคุณแชร์เลยนิ้วกล้องไปเลยครับเครื่องตัดแต่งกิ่งไม้
อยู่ประมาณจริงๆก็ถ้าขายอยู่หน้าร้านอยู่ประมาณตัวละ 4,500 โดยประมาณนะครับ
ถูก แพงกว่านั้นอีก
เท่าไหร่อ่ะ
แพงกว่านั้นอีกประมาณ 7,000 กว่าบาทเลย 7,500 เลยตัวเนี้ย
7,500 เหรอ เดี๋ยวพูดผิดเหรอ 7,500 เหรอ
เนี่ยแล้วตัวเนี้ยยอดวิว300เมื่อไหร่0 บาทเริ่มต้นที่0 บาท เริ่มต้นที่0 บาทเลยคุณลูกค้า อัดฟางบอกยังอัดฟาง
บอกแล้วครับ
เฮ้ยเวลามันจวนเจียนแล้วว่ะ เราจะยังไงดีวะ
สงสัยวันนี้คงไม่ได้หรอมั้ง
ถ้าไม่ได้300เนี่ย
เดี๋ยวผมดูความพยายามของลูกค้าก่อน
คุณลูกค้าไม่ช่วยแชร์ คุณลูกค้า มันแจ่มนะคุณลูกค้านะมันแจ่มนะเนี่ย
เหลือ20 นาทีสุดท้ายนะครับ
20 นาทีสุดท้ายเองนะคุณลูกค้านะ เนี่ยคุณลูกค้า เดี๋ยวโชว์ไม่ถึง300เอาไม่โชว์ อ่ะช่วยแชร์หน่อยครับคุณลูกค้าครับช่วยแชร์หน่อย กดแชร์กดไลค์หน่อยนะมาตั้งโชว์แล้วเนี่ยตั้งโชว์แล้วนะ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะนี่นะมาแล้วนะเวลาเหลืออีกแค่20 นาทีเท่านั้นนะคุณลูกค้าอย่าช้านะ คุณลูกค้า แม้แต่มันก็เล้าแล้วก็คันปากเหมือนกันนะ อยากจะจัดเหมือนกันนะ
เอางี้ไหม
เอาเลยคุณสมยศบอกเอาเลยขอดูเครื่องหวานติดท้ายรถแท้โอ้ย
เครื่องหวาน ตอนนี้ของหมดนะครับ
ของหมดนะครับคุณลูกค้า
รบกวนติดตามหน้า Facebook นะครับเดี๋ยวมีเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเอามาลงหน้า
ของหมดของหมดเฮ้ยบึกเอาน้ำในตู้เย็นให้ทั้ง3แก้ว
Facebook นะครับ พี่หมึก
นะครับคุณ
เครื่องพ่นยาด้วยนะ ได้ครับ อ่ะเอางี้แล้วกัน เราพาไปดูตรงนู้นไหมว่าอยากได้เครื่องอะไรกัน วันนี้ก็เอาสักรายการหนึ่งแล้วกัน ถือว่าเมื่อกี้ไปดูแล้วคนแชร์100แล้ว
เอา
ช่วยๆกัน ลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้ อ่ะลูกค้าอยากได้อะไรครับ
อ่ะอันดับแรก
ลูกค้าอยากได้อะไรครับ
เครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟนะครับ
110เริ่มต้น0 บาท
ไฟ110ตัวนี้550
เครื่อง Honda นะบอกให้นะ
VA ก็ประมาณ 0.5 kVA นะครับ
อ่ะ อันดับที่2เครื่องตัดแต่งกิ่งไม้มิตซูบิชิเป็นแบบแบตเตอเลี่ยน เครื่องยนต์2จังหวะนะผสมออโต้ลูปอันดับที่3ปั๊มสูบน้ำ
ปั๊มสูบน้ำนะครับ
นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่ง
เบนซิน4จังหวะ
มิตซูบิชินะครับ
แหม คุณพี่พิมพ์บอกว่าแต่งกิ่งไม้อันดับที่สุดท้ายอันดับสุดท้าย
เดี๋ยวรอดูก่อน ตัดหญ้านะครับ
เครื่องตัดหญ้าสะพายมี2ตัวนะ
แล้วก็มีปั๊มลมอีกตัวหนึ่ง
อันดับที่4ปั๊มลมไฟ110นะครับ เอาพิมพ์มาจะให้เราประมูลอะไรเอาเลยอยากสนุกแล้ว
พิมพ์มาเลยนะครับแล้วก็มีปั๊มลมก็ไฟ110นะครับ
อยากสนุกแล้ว พิมพ์มาหน่อยใครอยากให้เราประมูลอะไรพิมพ์มาหน่อยเนี่ยมันใจร้ายไม่ยอมเราก็
ไม่พิมพ์ก็ไม่เอานะ อุตส่าห์ใจดีแล้วประมูล0 บาท
เราสนุกด้วยคุณไม่สนุกกับเรานะ พิมพ์มา
สินค้าพวกนี้นะครับตามสภาพนะครับ
เราประมูลตามสภาพนะคุณลูกค้าราคานี้เราเริ่มต้น0 บาทเนี่ย
เอาคุณพีบินบอกแต่งกิ่งไม้คุณสมยศปั๊มน้ำ
เอาละ
ใครอยากได้อะไรครับปั๊มล่อมประมูล0 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ0 บาทจบ100ก็จบ100นะครับ ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ <laughs> เดี๋ยวรอลูกค้าท่านอื่นก่อนนะครับ หรือไม่มีเราก็จะ
ตอนนี้ก่อนประมูลเอางี้ดีกว่าตอนนี้นะก่อนเราจะประมูลนะทุกคนที่ดูอยู่ในนี้นะครับผมรบกวนขออีกคนละแชร์ กดแชร์ให้หน่อยแล้วประมูลเลยมา กดแชร์ให้หน่อยแล้วเราจะประมูลเลยเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่อะไรเลยเอาเครื่องตัดหญ้าก่อนไหมหนึ่งตัว
เงียบเลยอ่ะพี่วันนี้ปั๊มลม
อ้าวโอ้ยปั๊มลมเว้ยปั๊มลมมาเอ้าขอคนละแชร์ครับกดแชร์ให้หน่อยเดี๋ยวเราเริ่มต้น เครื่องตัดหญ้าคิวลิสเลยเริ่มต้น0 บาทเราไล่เลยอ่ะ
ใครอยากได้อะไรเขาไม่เหมือนกันสักคนเลยอ่ะ
ไม่เหมือนเลยเราเอาเลย ขอคนละหนึ่งแชร์ กดแชร์ให้หน่อยเราจะประมูลแล้วเดี๋ยวเราจะเสียเวลา อ่ะกดแชร์มาหนึ่งแชร์ครับช่วยแชร์กันหน่อยคุณลูกค้า
หรืออยากได้จักรยานครับ <laughs> หรือจะเอาจักรยานครับ
หนึ่งแชร์กดแชร์เข้ามา กดแชร์เข้ามา กดแชร์เข้ามาเลยครับกดแชร์ก่อนแล้วเราจะเริ่มแล้ว พร้อมเมื่อไหร่พิมพ์มาโอ้แชร์แล้วสองรอบขอบพระคุณมากครับคุณสมยศ
แชร์รอบสองแล้ว
เรียบร้อยนะ อ่ะปั๊มน้ำครับโอ้โหมีหลายเยอะมากเลยอ้าวเราเริ่มต้นกันก่อนดีกว่าเอานี้เริ่มเลย ต่อจากนี้นะครับเกมแรกเลยนะครับเครื่องตัดหญ้าเคียริสนะครับราคาเริ่มต้นตัวนี้อยู่ประมาณ 3,900 ตัวนี้ 3,900 เลย 3,900 เคียริส SRM 2009D 2009D นี่แหละอ่ะ เราเริ่มต้นกันเลยนะครับเกมนี้ เริ่มต้นที่0 บาทบิดได้ครั้งละเท่าไหร่
ขั้นต่ำนะครับ100 บาทนะครับเอาตอนนี้ก็เอาเครื่องตัดหญ้าแล้วกันนะพี่
เอาเครื่องตัดหญ้าเลยวางแล้วอ้าว
0 บาทนะครับ
0 บาทตัวนี้ตามสภาพ0
ขายตามสภาพนะครับ
บาทใครให้เท่าไหร่พิมพ์มา
100จบ100แล้วก็ขายนะ
เรายอมหมดอ่ะเรายอมหมดอ่ะมา ตามสภาพเลยครับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้
คีโอลิสนะครับตัวนี้
พีโอลิสเครื่องยนต์2 จังหวะ นี่แขนสวยๆคันเร่งมีเอาถังไม่รั่วอ้าวพิมพ์มาครับพิมพ์มา พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาครับพิมพ์มาเลยครับพิมพ์มาเลยครับ
จะมีไหมนะ
พิมพ์มาเลยครับพิมพ์มาก่อนคีโอลิสเริ่มต้นที่0 บาทใครเอาเครื่องตัดหญ้าตัวนี้บ้างเอา100แล้วคุณวิชัย
คุณวิชัย 100 บาทนะครับคุณสมยศ 900 ครับมา
คุณวิชัย 100 เอาคุณสมยศ900มาเลยโอ้โหโหดอ่ะโหดอ่ะ โอ้โหดเอ้า
ตอนนี้นำที่900 บาทนะครับ
คุณสมยศตอนนี้เป็นผู้นำใครให้มากกว่าคุณสมยศไหมครับ900 บาทนะครับคีโอลิสตัวนี้
900 บาทนะครับนำที่900 บาทนะครับตอนนี้
นับ10นับ10 ตอนนี้คุณสมยศนับ10ผู้นำนะครับใครให้มากกว่าคุณสมยศไหมครับ900คุณสมยศนับ10 ไปแล
นับ10 ไปเลย คุณอำนวยอิสโม้ครับ1,000
ว เอาคุณอำนวย 1,000 ขอบพระคุณคุณอะไรเนี่ย
คุณอนุสรณ์ขอบคุณมากคร
อนุสรณ์ด้วยนะครับแชัร์แล้วอ้าวมีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหม
บ อยากได้เครื่อง เจาะดินตอนนี้ยังไม่มีของเลยนะครับ
มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยอิสโมเราไหมครับ 1,000 บาท
เอางี้ครับแจ้งไว้เลยเราจะนับ10ถึง0นะครับ
นับ 9
เมื่อไหร่ที่มีบิดใหม่มาเราจะนับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นับ9นับ9อ้าวคุณอำนวยนับ9มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหมครับ
1,000 ปิดก็ปิดนะครับโอ้
มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหมครับนับ9แล้วเอานับ8นี่ให้8เลย
โห จบ 1,000ก็ปิด 1,000นะครับตามสภาพนะครับตัวนี้
ให้ 8 เล ย ตอนนี้ ใครมีใครให้ 1,100 ไหมมีใครให้ 1,100 ไหมพิมพ์เข้ามาครับตอนนี้
ขั้นต่ำ100 บาทนะครับ
คุณอำนวยเป็นผู้นำอยู่นะครับตอนนี้ 1,000 บาทมีใครให้ 1,100 ไหม มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหม 1,100 พิมพ์เข้ามา ของครบนะจ๊ะนี่ดูไม่มีอะไรแตกหักนะ
คันเร่งมีนะครับ
ดูเลยดูเลยอ้าวมีใครให้เอาคุณอำนวยนับ7คุณอำนวยนับ7แล้ว มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหม มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหมครับคุณอำนวยอิสโมนะครับเป็นผู้นำนะครับมีใครให้ 1,100 บ้าง พิมพ์เข้ามาเอาคุณวัน
อ้า ว
1,100
1,100นับ เอานับ5พอพี่นับ 10 ดูยาวไปอ่ะ
นับ 5 ไปเลยโอเคมันยาวไปนับ5 นับ5 ตอนนี้มีใครให้มากกว่าคุณวันธรรมชาติการเกษตรไหมครับคุณวันให้มา
นับ 10มันดูยาวไปอ่ะ นับ 5ไปเลย
1,100 นับ4ไปเลยเอานับ4เลยมีใครให้มากกว่าคุณวัน 1,100 ไหมครับมีใครให้ 1,200 ตามสภาพครับเขาทราบกันดีมีใครให้ 1,200 บ้างมีใครให้ 1,200 มากกว่าคุณวันธรรมชาติการเกษตรไหมมีใครให้มากกว่าคุณวันไหม 1,200 มีใครให้ 1,200 ไหม มีใครให้มากกว่าคุณวันไหมครับมีใครให้มากกว่า1อ้าวมาแล้วคุณ
1,200 ครับคุณวิวัฒน์
วิวัฒน์ครับ 1,200 มาแล้วครับคุณวิวัฒน์ตอนนี้คุณวิวัฒน์เป็นผู้นำนะครับ 1,200 ใครมีใครให้มากกว่าคุณวิวัฒน์ไหมครับ 1,200 มีใครให้มากกว่า
คุณอำนวยอิสโมครับ 1,300 บาท
เอาแล้วคุณอำนวยอิสโมนะครับ 1,300 มีใครให้มากกว่า 1,300 ไหมครับมีใครให้มากกว่า 1,300 ไหมหยอดเข้ามาเลยครับหยดเข้ามาเลยนับ
นับเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ นับ 4 ครับ
4 นับ 4เลยครับนับ4เลยครับมีใครให้มากกว่าคุณอำนวยอิสโมไหมครับ 1,300 มีใครให้มากกว่า 1,300 ไหม 1,400 หยดเข้ามาครับ100 หยดเข้ามาเลย
มึนหัว
มีใครให้มากกว่า 1,400 ใครอย่าเพิ่งโทรเข้ามาได้ไหมครับเอ็ดไลท์อยู่
นับเท่าไหร่ครับตอนนี้
นับ3
นับ3ไปเลย
นับ3เลยมีใครให้มากกว่า 1,300 ไหม 1,400 ใครให้ครับ 1,300 1,400 มีใครให้ไหม 1,400 1,400 มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยอิสโมไหมครับ 1,400 มีใครมากกว่านับ3ไปเลย
เดี๋ยวโดนหัวน้องอย่าเพิ่งเดี๋ยวโดนหัวน้อง
นับ3 ไปเลยนับ3ไปเลยเอ้าคุณพี่บินครับ 1,400
1,400 นับ5ครับ
5ตอนนี้ผู้นำนะครับคุณพีบินนะครับคุณพีบินให้มาในราคา 1,400
ตัวนี้เป็น Kioritz นะครับรุ่น FRM 2009D นะครับเป็นเครื่อง
2,900 นะครับ เบนซิน 2 จังหวะครับผสมออโต้ลูปมีใครให้มากกว่า
เบนซิน 2 จังหวะ
1,400 ไหมครับมีใครให้มากกว่า 1,400 พิมพ์เข้ามาครับหยดเข้ามาเลยครับสัก100ใครให้ 1,500 พิมพ์เข้ามาครับมีใครให้มากกว่า 1,400 ครับ 1,500 พิมพ์เข้ามาเลย พิมพ์มาพิมพ์มาครับพิมพ์มาครับ
นับ เท่าไหร่แล้วครับ
นับ3ไปเลย
รถไถขับคูโบต้า2เราครับ2เราไม่แน่
สองเพลาสองเพลา
อ๋อ 2เพลา
นั่นแหละครับสี่
คูโบต้ามีเป็นล้อแท็กนะครับล้อหลังโอเคตอนนี้อยู่ที่ 1,400 บาทนับ 3แล้วนะครับ
เอาคุณพีบินมีใครให้มากกว่าคุณพีบินไหมครับ 1,400 มีใครให้มากกว่าไหมครับ
พี่เอาเปล่า
มีใครให้มากกว่า 1,400 ไหมครับเอาคุณอำนวยอิสโม 1,500 คุณอำนวยอิสโมให้มา
1,400 2 จังหวะครับ 1,500 2จังหวะครับ
1,500 นับ5เลยคุณอำนวยนับ5เอามีใครให้มากกว่า 1,500 ไหมครับ
พี่เอาพี่บอกได้นะเนี่ยยืนกันเลยเนี่ย
บิดเลยบิดเลยให้บิดหมดเลยเอาคุณอำนวยคือผู้นำในเกมนี้นะครับ 1,500 มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหมครับ 1,500 ใครให้ 1,600 พิมพ์มา นับสี่นับสี่ นับสี่นับสี่มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหมครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 มีใครให้ 1,600 พิมพ์เข้ามาหยดเข้ามาสักร้อยครับ 1,600 พิมพ์เข้ามาครับพิมพ์เข้ามา 1,600 ครับมีใครให้มากกว่าไหมมีใครให้มากนับ3นับ3นับ3มีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหมครับมีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหมครับ 1,500 ตอนนี้มีใคร
บิดขั้นต่ำ100 บาทนะครับ
บิดเข้ามาครับบิดเข้ามาอีก100ฮะ
ระวังหน้าน้อง
มีใครให้มากกว่าครับมีใครให้มากกว่าครับ ใครพิมพ์มา 1,600 คือผู้นำพิมพ์เข้ามาครับพิมพ์เข้ามา
ตอนนี้นับได้แล้ว
นับ 2 นับ 2แล้วมีใครให้มากกว่าคุณอำนวยไหมครับใครให้มากกว่า
นับ2 แล้วนะครับ
1,500 ไหมครับ 1,600 พิมพ์เข้ามาครับ 1,600 พิมพ์เข้ามาเลย มีใครให้มากกว่าไหมครับมีใครให้มากกว่า 1,500 ไหมครับนับ1นับ1แล้วอ้าว30 วิไป30 วิไปตามสภาพนะครับใครทำได้ทำเลยครับพิมพ์ได้พิมพ์เลย มีใครให้มากกว่าคุณพีบินไหมครับไอ้คุณอำนวยไหมครับ 1,500 หยดเข้ามาเลยครับ 1,600 เป็นผู้นำทันที
นับ 0ไป
นับศูนย์แล้ว
มาเอา 1,700 มาแล้วกำลังจะกดจับเวลาเลย
1,700 นะครับคุณสุทธิชัยเป็นผู้นำในเกมนี้ครับ
กำลังกดเวลาแล้ว
มีใครให้มากกว่าคุณสุทธิชัยไหมครับ 1,700 มีใครให้มากกว่าคุณสุทธิชัยไหมครับมีใครให้มากกว่า 1,700 ไหมครับ 1,800 หยดเข้ามาสักร้อยนึงครับหยดเข้ามาสักร้อยหนึ่ง
1,700 นับเท่าไหร่ครับ
นับ4ไปเลยครับเมื่อกี้นับ5ไปแล้วนับ4เลยครับ 1,700 นับ4 1,700 นับ4มีใครให้มากกว่าคุณสุทธิชัยไหมครับมีใครให้มากกว่า 1,700 ไหมครับ 1,800 หยดเข้ามาเลยครับเป็นผู้นำทันทีในเกมนี้เลยครับ นับ3สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ เอานับ 3 แล้วมีใครให้มากกว่าคุณสุทธิชัยไหม
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
มีใครมากเอานับ2ไปเลยนับ2 ไปเลยนับ2ไปเลยสำหรับคุณสุทธิชัย
นับ 2 ไปเลย 1,700 บาทนะครับ ตามสภาพนะครับ
มีใครให้มากกว่า 1,700 ไหมครับมีใครให้มากกว่า 1,700 ไหมครับมีใครให้มากกว่าคุณสุทธิชัย นับ2ครับนับ2 ครับ
ตะวันสว่างขอเล่นด้วย 1,800 บาทนะครับ
คุณตะวันมาครับคุณตะวันมา 1,800 ครับขอเล่นด้วยคุณตะวันบอกขอเล่นด้วยจัดให้ครับคุณตะวันครับคุณตะวันคือผู้นำนะครับนับ5อยู่นะครับตอนนี้มีใครให้มากกว่าคุณตะวัน 1,800 ไหมครับ
ตามสภาพนะครับ
หยดเข้ามา 100 ครับ
Keolis ตัวนี้เป็นรุ่น SRM 2009D นะครับ
9D ครับผมในราคาของเดิมเนี่ย
เครื่อง
3,900 นะตัวเนี้ย 3,900มีใคร
เบนซิน2จังหวะนะครับ
ใช่ผสมตัวรูปมีใครให้มากกว่า 1,800 ไหมครับพิมพ์เข้ามานะครับนับ 3นับ3เลยครับมีใครให้มากกว่า
นับเท่าไหร่นับ3นะครับ
1,800 ไหมครับพิมพ์เข้ามาเลยครับมีใครให้มากกว่า 1,800 มีใครให้มากกว่า
บิดขั้นต่ำ 100 บาทนะครับพี่ขั้นต่ำ100 บาทนะครับคุณซาน
มีใครให้มากกว่า 1,800 ไหมครับขั้นต่ำ100นะครับเอา 1,900 เอาว่า
1,900 ครับคุณอนุนชัยอนันชัย
คุณอรัญชัยอรุณชัยอรัญชัยครับคุณอรัญชัยครับคือผู้นำในเกมนี้
คุณ
1,900 บาทครับเอามา 1,900 บาทครับ
นับ
นับ
ห้า
5นับ5อ้าวคุณอรัญชัยเป็นผู้นำในเกมนี้นะครับมีใครให้มากกว่าคุณอรัญชัยไหมครับคุณอรัญชัย 1,900 มีใครให้มากกว่า 1,900 พิมพ์เข้ามาครับนับ4ไปเลย นับ4เลยครับนับ4มีใครให้มากกว่าคุณอรัญชัยไหมครับตัวนี้มีใครให้มากกว่าไหมครับ 1,900 มีใครให้ 2,000 ไหมครับมีใครให้มากกว่า 1,900 ไหมครับพิมพ์เข้ามาครับนับ3ครับ นับ3แล้วนับ3แล้วมีเข้ามามีใครให้มากใครให้ 2,000 พิมพ์เข้ามาเลยครับคุณคือผู้นำทันทีนับ2ไปเลยครับโอ้โห
บิดขั้นต่ำ 100 บาทนะครับ
อยากเล่นด้วยได้เลยครับเล่นด้วยจัดให้ครับจัดให้เลย
เป็นตามสภาพนะครับคีโอลิส 2 จังหวะนะครับ
จัดให้เลยนี่
SRM 2009D นะครับนับเท่าไหร่แล้ว
มีใครนับ2อยู่มีใครให้มากกว่าคุณอรัญชัย 1,900 ไหมถ้าไม่มีนับ1ครับอ้าว
นับ1 ครับ
ถ้าไม่มีนับ1ครับไม่มีนับ1ครับมีใครให้ 2,000 ไหมถ้ามีคนให้ 2,000 พิมพ์เข้ามานะ
นับศูนย์เมื่อไหร่ผมจะจับเวลา30 วินะครับแล้วคราวนี้ผมจะเขียนปิดถ้าไม่มีคอมเมนต์อยู่บนปิดเราจะปิดการประมูลเลยนะครับ
ครับ มีใครให้มากกว่าคุณอรัญชัยไหมครับตอนนี้มีใครให้
อัพแปะ
2,000 พิมพ์เข้ามาครับนับ0ครับ
โอเคครับมาผมจับเวลา30 วิสุดท้ายนะครับ
มีใครให้มากกว่า 1,900 ไหมใครมี 2,000 พิมพ์หยดเข้ามาเลยครับพิมพ์เข้ามาเลยครับพิมพ์เข้ามาเลยครับใครให้ 2,000 พิมพ์มีใครให้มากกว่าคุณอรัญชัย 1,900 30 วิ
12 นะครับ 11 10
อ้าว มีใครให้มากกว่าคุณอรัญชัยมีใครให้
9 8 7
2,000 พิมพ์เข้ามาครับ มีใครให้ 2,000 พิมพ์เข้ามาครับมีใครไหม
6 5 4
มีใครให้มา 2,000 ไหมครับพิมพ์เข้ามาเลยครับจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดเวลาแล้วครับมีใครหมดเวลาครับหมดเลยเอ้า
3 2 1 หมดเวลา คุณดอนมาผมยังไม่ได้พิมพ์ปิดเลย
มาครับคุณดอนให้ครับคุณดอน คุณดอนให้ครับคุณดอนนะครับ
ฉิวเฉียดฉิวเฉียด
ฉิวเฉียดทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ครับทันอยู่ คุณดอนมา 2,000 มีใครให้ 2,000 นับ5คุณดอนนับ5ครับคุณดอนครับคุณดอนอย่าเล่นเสียวขนาดนี้นะครับพิมพ์ให้มันทันๆนะครับอย่าให้ทันโตถอยหลังนะครับ
มันจะไม่ทันนะครับ รอบหน้ามันจะไม่ทันนะครับ
รอบหน้าจะไม่ให้ไม่ทันนะฮะมีใครให้มากกว่าคุณดอนไหมครับ 2,000 นับ 4มีใครให้มากกว่าคุณดอนไหมครับนับ4แล้วมีใครให้มากกว่า
นับ4ครับ
2,000 ไหมมีใครให้มากกว่าคุณดอนไหมครับ 2,000 บาท 2,001 พิมพ์เข้ามาฮะ
บิดขั้นต่ำ 100 บาทนะครับ
2,001 พิมพ์เข้ามา นับ 3 นับ3ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่
2,000 บาทหาซื้อที่ไหนได้
3,900 นะคุณลูกค้าตอนนี้ราคาเนี่ยคุณดอนคือผู้นำนะครับ 2,000 บาทตามสภาพมีใครให้มากกว่าคุณดอน 2,000 บาทไหม 2,001 พิมพ์เข้ามาครับนับ3นับ3แล้วครับนับ3แล้วมีใครให้ไหมมีใครให้มากกว่าคุณดอนไหมครับ 2,000 มีใครให้ 2,001 พิมพ์มาครับมีใครให้ 2,001 พิมพ์มา
เมื่อไหร่ที่ศูนย์นะครับเดี๋ยวเราจะจับเวลา30 วิแล้วเราจะพิมพ์ปิดนะครับ
นับ 2นับ 2แล้วนับ2 แล้ว
ถ้ามีชื่อใครอยู่บนปิดที่เป็นบิดใหม่นะครับจะเริ่มใหม่ถ้าไม่มีก็คือปิดที่ตรงนั้นเลยนะครับ
อ้าว มีใครให้มากกว่า 2,000 แล้วนะครับ 2,000 นับ2 2,000 นับ2มีใครให้มากกว่า 2,000 ไหม 2,000 นับ2แล้วมีใครให้มากกว่าคุณดอนไหม 2,000 นับ2 2,000 นับ2นับ1ไปเลยครับ 2,000 นับ1ครับ 2,000 นับ1ครับมีใครให้มากกว่าคุณดอน 2,000 มีใครให้ 2,001 ไหม 2,000 นับ2อยู่ครับเอ้ย 2,000 นับ1ครับ 2,000 นับ1อยู่ 2,000 นับ 1ครับ2,000 นับ 1ครับ2,000 นับ 1มีใครให้มากคุณดอน2,000 นับ 1 2,000 นับ 2ไปอ่ะ
นับศูนย์ไปเลย
นับ 0นับ 0พูดผิด
<laughs> นับสองเลย
2,000 นับ 0 2,000 นับ
30 วิสุดท้ายนะครับ
0ไป
แล้วคราวนี้ผมจะเขียนว่าปิดนะครับ
อ่ะ
ถ้ามี bid ไหนอยู่บนปิดนะครับ ก็คือจะเริ่มใหม่นะครับ ถ้าไม่ใช่ bid คุณดอน 2,000 บาท
อ่ะ มีใครให้มากกว่าคุณดอน2,000 นับแล้ว2,000 นับ 0แล้ว2,000มีใครให้มากกว่า2,000 ไหม
12 วิสุดท้ายนะครับ 11 10 2,001ครับสนุกดี
อีกแค่ที่เอา 2,000 เท่าไหร่ 2,001 มาแล้วคุณตาวันมาแล้วครับ
โอ้ย
2,001นับ
พี่เหนื่อย
5 2,001 นับ5
เหนื่อย
2,001 นับ 5มีใครให้มากกว่า2,001 นับ 5ไหมอ่ะ
2,001นับ5นะครับ
2,001นับ 5แล้วคุณตะวันคุณตะวัน2,001 นับ 4 2,001 นับ 4 2,001 นับ 4แล้ว คนนิจิวามาซาชิซัง 2,001
สว่านแท่นตอนนี้ของหมดนะครับสว่านแท่น
2,001 นับ 4 2,001 นับ 4มีใครให้มากกว่า2,001 นับ 4ไหมคุณตาวัน2,001 นับ 4 2,001 นับ 3ไปเลยเอา2,001 นับ 3มีใครให้2,200ไหมมีใครให้2,200ไหม2,001 นับ 3แล้ว2,001 นับ 2ไปเลยเอา 2,001 นับ
ไวๆไปเลย
2 ไปเลย2,001 นับ 2มีใครให้มากกว่าคุณตะวันไหมครับมีใครให้มากกว่าคุณตะวัน2,001 นับ 2แล้วนะ
นี่ไงคุณอาจจะสั่งเอาไหมครับ 2,001 นะครับ
2,001 นับ 2 2,001 นับ 2แล้วมีใครให้มากกว่าคุณ2,001ไหม2,001 นับ
ถูกกว่าที่ซื้อ
2ของเดิมเนี่ย3,900ราคาเริ่มต้น3,900ตอนนี้มีใครให้มากคุณ2,001 นับ 1เลย2,001 นับ 1 2,001 นับ 1มีใครให้มากกว่าคุณตะวันไหมครับ2,001 นับ 1แล้ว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 2,001 นับ 1 2,001 นับ 0ไปเลยเอา
จับ 30วิสุดท้ายนะครับ ถ้ามีผมจะพิมพ์ปิดนะครับ ถ้ามีใครขึ้นมาก่อนคุณตะวันนะครับ ก็คือไปหลังคุณตะวันแล้วก่อนปิดก็คือจะนับใหม่นะครับ
ใช่ ฮะนับแค่5นะฮะเอ้า
เดี๋ยวจะดูนะครับ15วิสุดท้ายนะครับ
2,001ว่าเลย2,001มีใครให้มากกว่า2,001ไหม
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
มีใครให้2,200ไหม มีใครให้2,200ไหม มีใครให้ 2,200 ไหม
0 ปิดนะครับ
มีใครให้2,200ไหมไม่มีครับไม่มีครับไม่มี อย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมานะ
เดี๋ยวรอดูเม้นต์นะครับ
อย่าขึ้นมาตอนนี้นะ มีใครให้2,200ไหม มีใครให้2,200ไหม มีใครให้2,200ไหม3แล้ว2แล้วมีใครให้2,200ไหม2,200 0ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
ปิดขึ้นไหมครับปิดขึ้นยัง ปิดขึ้นยังครับ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วขึ้นมาแล้วครับนี่ปิดขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วใช่ไหม โอเค อย่างนั้นก็รบกวนคุณ
คุณตาวันนะครับเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับราคา
ตะวัน สแวักนะครับ
2,001 ตามสภาพเลยนะครับ
คุณตะวันสแวักนะครับรบกวนแคปรูปทัก inbox ให้หน่อยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่
ต่อไป
ร่วมกันเล่นสนุก พอแล้ววันนี้ตัวเดียวพอพี่
ต่อไปแคปรูปยังแคปรูปยัง
แคปรูปก่อน
แคปรูปก่อน
แคปรูปให้หน่อยครับคุณตะวัน วันนี้ใช่วันนี้คนดูน้อยเล่นให้ตัวหนึ่งแล้วกันพอแล้ว ใครอยากชมนะครับวัน ออกวันจันทร์พี่เอสไม่มา
ถูกครับวันจันทร์พี่เอสไปต่อใบขับขี่
2,100 บาทครับ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันวันเนี้ย
อ่ะโอเค โอ้โห2001สนุกดีแน่ ใช่ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์หน่อยครับให้มันมีสัก300วิว นะ ไอเราก็อยาก
มันจะได้สนุกกัน
เราอยากจะเล่นสนุกกันแหละแต่คุณลูกค้าไม่ร่วมสนุกกับเราอ่ะไม่แชร์ไม่ดันให้ถึง300วิวไงพอไม่ดันมันก็ไม่สนุกใช่ไหม ใช่ป่ะ ดัน ดันได้สนุกสนุกใช่ไหมสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เวลาของเรา
ใช่ครับ
หมดเวลากับนิฮอนโมโนยาร์ดไลท์ขอบพระคุณลูกค้าที่ช็อปขอบพระคุณลูกค้าที่แชร์ขอบพระคุณลูกค้าที่เม้นต์ต่างๆนานาให้มาสนุกสนานร่าเริงแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกันดันราคาให้เรานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันวันจันทร์เราเดี๋ยวค่อยว่าวันจันทร์น่าจะไลฟ์นะครับใน YouTube นะครับเจอกันใน YouTube นะ